ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะเอาแม่เจ้ยนะคะวันนี้มาเก็บยางช่วยนะคะแต่ต้องจอดรถกระทันหันนะคะเพราะว่าหนทางมันลำบากนะคะกว่าจะไปนะคะก็เลยอาศัยเข็นนะคะต้องขอขอบคุณแม่เจ้ยมากเลยนะคะที่วันนี้มาช่วยสาวปานเก็บยางนะคะไปนะคะซุกไปนะคะ
ทางไหนสวนอ่ะ
ตรงไปเลย ตรงไปจนสุดเลยแหละ แต่เขาขี่รถเข้ามานะเจ้ากล้าขี่ไหม
เขาเก่ง
ฮะ
เขาเก่ง
เออค่อยนะค่อยไม่กล้าลูกค่อยก็ขี่เข้ามานะ
เจ้าก็เก่ง มันก็งามอยู่เด่น
มันยายแตงโม
ก็ทำแค่แถวเดียว
ใช่คัดปลูกแถวเดียว
ข้าวก็น้ำแห้งฟักมาแล้ว
น้ำมันลุ
ก็ได้กินแล้ว
ถ้าเจ้ากล้าขี่รถเข้ามานะ ข้อยก็ว่าเจ้าน่าจะขี่เข้ามาได้เพราะเจ้า
ได้อยู่ถ้าหูตามันดี หูตาบ่ดี
โน่นทางพี่สมก็เข็นออกไปนะคะ หมดแล้วบ่ โอ้เก่งเก่งเก่ง นี่ เออ พูดประทางเนี้ย ค่ะนี่ต่อนะคะก็เก็บยางแล้วนะคะ
เก็บเสร็จแล้วได้สองรถ
นี่นะคะ รถละ
แล้วก็
ครึ่งล้อนะคะ
ซุกไป
ก็ซุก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 ไปนะคะ
ยายยายมันว่าก้นมัน
ค่ะ
สบายอยู่
อ่ะมาถือกล้องเฮอคอยกับแม่เจยนี่
ก้นมันแน่น
ไป
อ่า
ให้เจ้าไปก่อน
คนเบิ่งก็มันคนเบิ่งยันบินโหอยู่คอยจับ
บ่เป็นหยังดอกเท่ากับซุกไปแล้วก็ไปใส่รถแล้วก็แกเมื่อ มันสบายอยู่เพราะว่ายางไม่เยอะ ป้าของไผ่หนึ่งที่ได้หลายแท้
สองต้นนี่แหละของคอย ของคอยก็สี่แถวหนึ่ง
สี่ ห้ากระโปะ ลาทั้งหมดอะไรนั่นน่ะ อืม ไปพักเอฟซี
กรีดได้แค่สี่แถว
เออ
เขากรีดห้าแถวเรากรีด
นั่นแหละหายางคนมาเสียงาน
เออนะ
นี่บ่สวนยางเจ้า
อันปานนาลีถามสุกี้นี่นะ
ฝนตกอันน้ำท่วม
ว่าสปานมาจ้างบ่นี่มันหุ้มบ่แล้วว่ะ
โอ้ยสวนมันเจ้ากับน้ำท่วมบ่น มีทั้งยางมีทั้งข้าวมีทั้งกล้วย
กล้วยของเขานะนี่
บ่นึกว่ากล้วย
ของยายวง
บ่ โอ้ สบายสบายอยู่ โอ้ทางแบบนี้คอยย่านแต่อันนี้ละ มันเป็นอันนี้ละ
<laughs>
คอยย่านไปบ่ได้นะ
นี่แหละ คอย
ได้ไหมอันขี่รถนะนะ
คอยบ่ได้ขี่มาจักเทือ
คอยก็ย่าง
ยาง
เขาก็ได้หลายแล้วล่ะ ให้อยู่มันว่าเป็นห่วงเขา
นี่ข้าวนะจ๊ะข้าว ข้าวแม่สาวปาน
พลิกล้อพลิกล้อป้าตาบ่มีเหมือน น้ำก่อน
ดูถนน
เดี๋ยวหน้า
ทางบ้านค่อยจังซี่ละ มาเบิ่งซอยแหน่
แล้วใครจะมาเก็บช่วยป้าปาน หลายแถวแถวบอก ลูกชายเขาก็จะมาสี่แถว มีตอนกลางวันนี่บ่
เจ้าอะไรนั่นเลยลอย
เขาก็แก เขาก็หนังที่เจ้าเหรอ เขาก็ปิดไหลจบแล้ว
<laughs>
นี่แหละมีเรามาช่วยกันเขียนตรงนี้แหละแม่เจ้ย
ตรงนี้เหรอเนาะ
เออวางก่อน
แม่นบ่มันไปบ่ได้บ่
เออ ก่อน
นี่จึงจอดไว้คันหนึ่งก่อน
มันจะยากอะไร มันจะยากอะไร
ดันล้อข้างนี้ก่อน
จากนั้น ตรงนี้ก่อน ไปแล้ว ทางเจ้าบอกว่าไปนะมันตกรูแล้ว ทางเจ้าขึ้นก่อน ได้ไหมไม่ได้ก็จะ
ถอยถอยถอย ถอย เออขึ้นไม้ก็ได้
ไม่ไปตรงนั้นแหละ ได้อยู่ อืม
ก็ขับล้อ จะเรามาทั้งสองล้อบนเรือล้อเดียว
เอาล้อเดียว
นี่แหละมันย่างแบนแบน
เอามือเทละล้อ
เออข้ามีเติมลม เฮ้ยมันยางแบน
โอ้มันยางแบน
ล้อกันบ่
เออ
เออ
มันเติมลม
เออ
แล้วก็เอาล้อทำมาให้กันเด้อ
เนาะมันต้องเอาล้อยาง
อืม เอาตัวนี้ไปสูบลม
ยางเบนๆนะบนบ่ได้
เอาตัวนี้ไปสูบลมก่อน เมื่อรอบแรกค่อยจังเอาไปสูบ
ไปเอารถไปเลย เอารถไป
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราก็ลงไลฟ์ ให้สาวปานไปก่อน ค่อยจะไปที่หลัง เราก็เก็บเก็บเก็บ ดูสาวปานซุก เอารถไปก่อน เดี๋ยวไม่ได้บอกไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเอาไปก่อนถอยรถเจ้าก่อน ค่อยจะไปตรงหน้า เออ
เดี๋ยวคนโทรมาแล้ว
ค่อยก่อน
อืม
ค่อยจะลงไลฟ์ ลงไลฟ์ก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อ
อืม
ฮัลโหล
นี่นะคะ มือกล้องนะคะ แม่นะคะ เป็นคนถือให้นะคะ
เออ
นี่เก็บยางมาแล้วนะคะ นี่
เออ
อือหือ
ไปเมื่อ
นี่สวนยาง
มันเมื่อมาดินเฮือนสาวปาน บอกแล้วบอกแล้ว มาสลับเอามาเลย นั่งหาก็เถอะ ไปทำนี้ละ ไปเดินทางครับ
เราก็จะเอา อันนี้ มาใส่นี่ ใส่ กวาย
หลับไลน์นี้เนาะ
ใส่ท้ายรถ แล้วก็ ชุกไปนะคะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ